เขตเหนือราชอาณาจักรโทปา ฐานทัพหลักของกองทัพจอมมาร
อาหารของท่านจอมมารยังไม่มาเลย ไอ้พวกที่ดูแลที่เก็บอาหารบางทีคงจะกินหมดแล้ว
ตอนที่ 24 จอมมารออกศึก เรดโอเกอร์ถูกจัดการด้วยมังกรดินที่มนุษย์ขี่งั้นหรือ เมืองป้อมปราการทอมิส เขตมิไนซา
พวกเราจะทิ้ง FV ไว้ จากนี้หน่วยซารุวาตาริกับคิจิมะจะไปจัดการกับสถานการณ์ด้วยกัน
รับทราบ คุณซารุวาตาริ ทิศ 11 นาฬิกามีออกไล่ตามอัศวินครับ
เข้าสนับสนุน คุณไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณ ผมไม่เป็นไร
คุณเห็นบลูโอเกอร์บ้างไหม
เห็นที่ป่าทางด้านนั้น
มีออกอยู่กับบลูโอเกอร์เป็นโหลเลย ร่างกายสั่นไปหมด ขยับไม่ได้ แม่งเอ๋ยขยับสิวะ ฮะ
หืม ไอ้ก้อนเหล็กที่เจ็บแปลบนี่ ข้าจำมันได้
หืม นั่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆเหรอ 5.56 45 มม.กระสุนนาโต้ไม่ได้ผลเลย
นี่คิจิมะ มาใช้ไอ้นี่กัน 84 มม.ระเบิดต่อต้านรถถังอาจจะไหวก็ได้
ครุ่นคิด
ก้อนเหล็กพวกนี้เป็นเวทที่พวกผู้นำสารของเทพสุริยะใช้กัน
ออกพวกนั้นจมกองเลือดในพริบตาเลย นี่ JSDF ทำงั้นหรือ แต่ได้ยังไงกัน
จากที่ไหนกัน ตรงนั้นหรือ
84 มม.เล็งไปที่เป้าหมายยักษ์น้ำเงินที่อยู่ข้างหน้าด้วยเครื่องยิงระเบิดเลย ยิง
ช่างเป็นเวทที่สุดยอดอะไรแบบนี้ JSDF ถ้าเป็นพวกเขาล่ะก็ อาจจะโค่นจอมมารได้ก็ได้
รู้สึกเหมือนเราจะทำเกินไปเพราะบลูเกอร์ไม่เหลือซากเลย แต่ก็โล่งอกไม่น้อยเพราะที่ต่างโลกเนี่ยสามัญสำนึกมันใช้ไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ
ครับ พวกเราฆ่ายักษ์ได้เรียบร้อยดี ที่เหลือก็ ดูว่าจอมมารจะทำยังไง
ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะเอาชนะบลูโอเกอร์ได้ เจ้าพวกชาวโทปาอันน่าชัง ถ้าหากดูถูกพวกมันล่ะก็ พวกเราอาจจะผิดพลาดแบบในอดีตอีกครั้งก็ได้ ออกเตรียมตัวล่ามนุษย์ซะ
คอคอ บูฮี
ข้าขอบงการคำปฏิญาณระหว่างชีวิตและความตาย จงปรากฏเสียงแห่งการฆ่า ขานรับความบ้าคลั่งด้วยเสียงคำราม ข้าจักสำแดงความลับแห่งการรังสรรค์สรรพสิ่ง จงออกมาไคเซอร์โกเลม เมืองป้อมปราการทอมิส เช้าตรู่วันต่อมา
เฮ้ โมอานั่นเสียงอะไรนะ
อย่ามาพิงสิ
นั่นมันบ้าอะไรกัน
คุณโมโมตะ โกเลมยักษ์มันกำลังมาทางนี้แล้วครับ
ช่วยพาผมไปตรงที่มองเห็นโกเลมนั่นได้ทีครับ
ทางนี้ครับคุณโมโมตะ
ใช้เครื่องยิงหินใส่โกเลมนั่นซะ โดนแล้ว เราทำได้ ไม่ มันไม่ได้ผล มันไม่เป็นอะไรเลย
ดูเหมือนว่าจะได้เวลาของพวกเราแล้ว
เฮ้ ดูนั่นสิเหล่าคนที่ใส่ชุดคลุมสีดำกับมงกุฎทองนั่น พวกเขาคือนักเวทที่ก้าวข้ามเหล่าวีรบุรุษในอดีต
หน่วยพิเศษจอมเวทต่อสู้ราชสำนัก เจ้าผู้ผงาดจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ จงก่อรูปกลายเป็นเกลียวหมุน หนักกว่าหินผา ทว่าเบากว่าจันทรา ไร้ซึ่งสดับเสียงทว่าสั่นคลอนมหาพฤกษา มอบบรรณาการแด่ผู้กลืนกินอันยิ่งใหญ่ และจากก่อกำเนิดผู้กล้า พายุอสนีบาต จอมมารผู้ชั่วร้ายเอ๋ย จงลิ้มรสเวทมนต์ของเราซะ
ยังกับซูเปอร์เซลล์เลย
สุดยอด
จบแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้ผล มันยังเดินหน้าเข้ามาอยู่เลย
ปะเป็นไปไม่ได้ คุ สุดยอดไพ่ตายของเรา
ท้าทายข้าด้วยเวทมนต์งั้นหรือ โง่เง่าจริงๆ ถักทอคาถาและจบลงในความเงียบงัน เจ้าผู้นำพาพรทมินทุลีของเจ้าจงไร่รำไปกับผืนปฐพี แผ่ขยายเงาอันมืดมิดกลืนกินเครื่องสังเวยตรงหน้า แด่นภาทมินอันไกลโพ้น โอ้ผู้นำสารแห่งข้า จงเปล่งประกายไปทั่วผืนปฐพี ดาร์กฟินิกซ์